สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับฉุยแล้วนะคะ วันนี้จูจะพามาทำเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวนะคะ วันนี้เราจะทำเค้กใส่ในมะพร้าวนะคะ ก็จะประดับตกแต่งด้วยผลไม้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้จูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ประมาณ4ฟองนะคะ เราแยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ เทน้ำตาลลงไปค่ะ อัตราส่วนดูใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เนยละลายค่ะ ถ้าใครไม่มีเนยละลายก็ใส่น้ำมันได้เลยนะคะ จะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปก็เป็นผงฟูค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของไข่ขาวนะคะ ตีไข่ขาวค่ะ แล้วก็ใส่ครีมออฟทาร์ทาร์เพื่อไม่ให้ไข่ขาวยุบตัวเร็วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราเตรียมส่วนผสมทั้งสองอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็มาผสมใส่กันนะคะ เทไข่ขาวลงไปค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนแรงๆเค้กก็จะยุบตัวค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ลูกมะพร้าวเลยค่ะ เทลงไปเลย เค้กสูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ รับรองว่าขายดีมากๆเลยนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็มาเทใส่พิมพ์นะคะ เราทาเนยไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่กระดาษไขรองเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กสูตรนี้นะคะ เราจะใช้วิธีนึ่งเอาแล้วไม่อบนะคะ เราจะดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเราก็เตรียมหม้อนึ่งไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ผ้าขาวบางนะคะ คลุมไว้เพื่อไม่ให้น้ำหยดลงไป อันนี้คือนึ่งสุกแล้วนะคะ นึ่งประมาณ 30 นาที แล้วก็มาเตรียมในส่วนของไส้ค่ะ ใส่กะทิลงไป ใส่น้ำตาลนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดที่เราละลายน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็เทลงไปค่อยๆคนนะคะ แนะนำไม่ใช้หัวตีคนนะคะ เพราะว่ามันจะได้คนทั่วถึง แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ ไฟก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ก็ใส่มะพร้าวนะคะ คนค่ะ คนค่อนข้างนานนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะได้แล้วนะคะ พอได้แล้วนะคะ แล้วก็มาตักเทใส่ในมะพร้าวนะคะ ที่เราทำเค้กไว้ เทลงไปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็มาเตรียมในส่วนของครีมนะคะ เราใช้ครีมผงนะคะวันนี้ อัตราส่วนดูใต้คลิปได้เลยนะคะ ใช้น้ำเย็นจัดค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็คนๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตี เราใช้ความเร็วตีต่ำๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะ กระจาย ตีไปก่อนเลย อันนี้ก็จะได้แล้วนะคะ ตีไปอีกนิดนึง โอเค เสร็จแล้วแล้วก็ มาเตรียม ตักใส่ ถุงบีบเลยนะคะ วันนี้เราไม่มีหัวตีนะคะ เราบีบใส่เลยนะคะ บีบใส่ตามชอบเลยค่ะ ตกแต่งได้เลย บีบลงไปแล้วค่ะ ชอบเราจะตกแต่งด้วยผลไม้นะคะ เราจะตกแต่งด้วยครีมก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ